สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเจรจาต่อรอง มีด้วยกันทั้งหมด สิบ หัวข้อนะคะ เราไปดูกันเลย
ข้อหนึ่งนะคะ นิยามของคำว่าการเจรจาต่อรอง นิยามที่หนึ่งนะคะ พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน เจรจาต่อรอง การพูดจาตกลงกันในเรื่องผลประโยชน์ที่ทั้งสองฝ่ายมีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้ข้อตกลงร่วมกันค่ะ นิยามที่สองนะคะ จากหนังสือ Getting to Yes การเจรจาคือการสื่อสารไปมาระหว่างกัน เพื่อให้ได้ข้อตกลงในเรื่องที่บางเรื่องให้ผลประโยชน์ตรงกัน และบางอย่างขัดกันค่ะ และนิยามที่สามนะคะ อรรถจักรสัตตานุรักษ์ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ของไทย การเจรจาต่อรองเป็นกระบวนการที่แต่ละฝ่ายพยายามแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ผ่านการสื่อสาร เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ยอมรับได้ร่วมกันค่ะ สรุปตามความเข้าใจนะคะ การเจรจาต่อรองหมายถึงการพูดคุยตกลงกันอย่างมีชั้นเชิง โดยที่แต่ละฝ่ายต่างมีเป้าหมาย หรือผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วพยายามหาทางให้ได้สิ่งที่ต้องการมากที่สุด โดยไม่ทำให้ความสัมพันธ์เสียค่ะ
สอง หนังสือเกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง ชื่อหนังสือ จริยธรรมทางธุรกิจ Business Ethics รายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือ เล่มนี้ลงลึกเกี่ยวกับเทคนิคการเจรจาเชิงจิตวิทยาและกลยุทธ์ เช่น การกำหนดเป้าหมาย การสร้างความสัมพันธ์กับคู่เจรจา การวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งในภาคธุรกิจ การจัดซื้อ และการจัดการความขัดแย้ง มุ่งไปที่การสร้างผลลัพธ์แบบวินวิน สอง หนังสือเกี่ยวกับเจรจาต่อรอง ชื่อหนังสือ Getting to Yes Negotiating Agreements Without Giving In รายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือ หนังสือเล่มนี้ถือเป็นคู่มือการเจรจาแบบผลประโยชน์ร่วม โดยเสนอให้หลีกเลี่ยงการต่อรองแบบแข่งขัน ใช้แนวทางแยกปัญหาออกจากคน เน้นผลประโยชน์มากกว่าจุดยืน และสร้างตัวเลือกที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน รวมถึงยืนยันหลักเกณฑ์ที่ยุติธรรมแทนการยอมจำนน สรุปเนื้อหาหนังสือเล่มนี้นำเสนอหลักการได้แก่ แยกคนออกจากปัญหา Separate people from the problem สอง มุ่งที่ผลประโยชน์ไม่ใช่จุดยืน Focus on Interest not Position สาม ค้นหาตัวเลือกที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน Invent Options for Mutual Gain สี่ ยึดเกณฑ์ที่เป็นกลาง Insist on Objective Criteria สาม อาชีพที่ต้องใช้ทักษะการเจรจาต่อรอง หนึ่ง อาชีพนักขาย หน้าที่ความรับผิดชอบ เสนอขายสินค้าและบริการ ติดต่อกับลูกค้าใหม่ รักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเดิม ทำไมถึงต้องมีการใช้ทักษะเจรจาต่อรอง ต้องต่อรองราคา เงื่อนไข หรือโปรโมชั่นกับลูกค้า เพื่อให้สามารถปิดการขายได้สำเร็จ สอง ทนายความ ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย ว่าความในศาล เจรจาไกล่เกลี่ยคดีความ ต้องเจรจาเพื่อหาข้อตกลงที่เหมาะสมกับทั้งสองฝ่าย หรือหลีกเลี่ยงการดำเนินคดีต่อไป สาม ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ จัดหาวัตถุดิบหรือบริการในราคาที่เหมาะสม เพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจ ต้องต่อรองราคาหรือเงื่อนไขการจัดส่งกับซัพพลายเออร์ เพื่อให้ได้ต้นทุนที่ต่ำที่สุด สี่ นักการทูต เป็นตัวแทนของประเทศในการประชุมและเจรจาระหว่างประเทศ ต้องใช้ทักษะในการสร้างความร่วมมือ แก้ไขความขัดแย้ง หรือเจรจาผลประโยชน์ระหว่างประเทศ ห้า ผู้บริหารองค์กร บริหารจัดการองค์กร วางนโยบาย และตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ต้องเจรจากับพนักงาน ลูกค้า หรือหุ้นส่วน เพื่อสร้างความร่วมมือ และขับเคลื่อนองค์กรในทิศทางเดียวกัน
สี่ ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา ภาพยนตร์เรื่อง The Negotiator ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ชื่อไทย คู่เจรจาฟอกนรก แนวแอ็กชั่นระทึกขวัญ แดนนี่ โรมัน รับบทโดย ซามูเอล แล แจ็กสัน เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฝีมือดี ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจรจาต่อรองกับผู้ร้ายจับตัวประกัน แต่เมื่อเขาถูกใส่ร้ายว่าทุจริตและเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม เขาตัดสินใจจับเจ้าหน้าที่บางคนเป็นตัวประกันเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม และเจรจาต่อรองกับผู้เชี่ยวชาญอีกคน รับบทโดย เควิน สเปซ ซึ่งกลายเป็นการห้ำหั่นทางจิตวิทยาระหว่างนักเจรจามืออาชีพทั้งสอง สอง Brides of Spring ปี สองพันสิบห้า ชื่อไทย จารชนเจรจาทมิฬ แนวดราม่าประวัติศาสตร์สงครามเย็น เนื้อเรื่องย่อ สร้างจากเรื่องจริงในยุคสงครามเย็น เจมส์ โดโนแวน รับบทโดยทอม ฮังค์ ทนายความชาวอเมริกัน ได้รับความได้รับมอบหมายให้เจรจากับโซเวียต เพื่อแลกเปลี่ยนนักโทษระหว่างสายลับรัสเซียที่ถูกจับในอเมริกา กับนักบินสอดแนมของสหรัฐที่ถูกจับในรัสเซีย โดยเขาต้องเผชิญแรงกดดันจากทั้งสองฝ่าย และใช้ทักษะการเจรจาอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดสงครามระหว่างประเทศ สาม มันนี่มอนสเตอร์ ปี สองพันสิบหก ชื่อไทย เกมการเงิน นรกออนแอร์ แนวดราม่าระทึกขวัญ เนื้อเรื่องย่อ ลี เกต รับบทโดย กอร์ โคเนอร์ พิธีกรรายการชื่อดัง ถูกชายคนหนึ่งบุกจับตัวกลางรายการสดทางทีวี เพราะเขาสูญเสียเงินทั้งหมดจากคำแนะนำของลีในหุ้นที่ล้มละลาย การเจรจาระหว่างผู้ก่อเหตุ พิธีกร ผู้ชม และบริษัทที่เกี่ยวข้องและอยู่เบื้องหลังหุ้นนั้นกลายเป็นหัวใจของเรื่อง โดยผู้ชมจะได้เห็นการต่อรอง ความจริงเบื้องหลังธุรกิจ และแรงจูงใจของผู้คนที่เกี่ยวข้อง
ข้อที่ห้า เกมที่เกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง หนึ่ง เกมมาเฟียหรือแวร์วูล์ฟ เป็นเกมกลุ่มที่ใช้การพูดคุยและโน้มน้าวเป็นหัวใจสำคัญ ผู้เล่นต้องใช้ทักษะการเจรจาเพื่อโน้มน้าวผู้อื่นว่าตนเองไม่ใช่ผู้ร้าย หรือเพื่อโน้มน้าวให้โหวตออกผู้ต้องสงสัย เป็นการฝึกการใช้เหตุผล การเจรจา และการจับพิรุธจากผู้อื่น สอง เกมโมโนโพลีเศรษฐี เกมกระดานยอดนิยมที่ผู้เล่นต้องซื้อขายทรัพย์สินและเจรจาต่อรองกับผู้เล่นคนอื่น เพื่อแลกเปลี่ยนที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเป็นการฝึกทักษะการประเมินมูลค่า ต่อรองผลประโยชน์ และการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่น
ข้อ หก นะคะ คลิปที่เกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง คลิปที่หนึ่งนะคะ เป็นการต่อรองราคาการค้าขาย ใช้การเจรจาต่อรองราคา เพื่อให้อีกฝ่ายมาซื้อทรายกับฝั่งคนขาย โดยใช้เทคนิคการโน้มน้าวในการบอกผลดีว่าถ้ามาซื้อทรายที่นี่จะคุ้มกว่าการซื้อเจ้าอื่นอย่างไรค่ะ และคลิปที่สองนะคะ เป็นการแสดงสถานการณ์สมมุติ โดยมีชายคลั่งจับตัวผู้หญิงเป็นตัวประกัน โดยมีอาวุธมีดจี้อยู่ที่คอตัวประกัน เจ้าหน้าที่เลยต้องต้องทำการเข้าเจรจาต่อรอง ว่าชายคลั่งคนนั้นต้องการอะไร โดยเจ้าหน้าที่ก็จะทำตามสิ่งที่เขาต้องการ เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวคลี่คลาย เพื่อให้ชายคลั่งคนนั้นใจเย็นลงค่ะ
เจ็ด ทักษะที่สำคัญของการเจรจาต่อรอง ทักษะที่หนึ่ง ทักษะการฟังอย่างตั้งใจ เหตุผลแรก การฟังอย่างลึกซึ้งช่วยให้เข้าใจความต้องการ ข้อกังวล และจุดยืนของอีกฝ่าย สอง เป็นพื้นฐานของการเจรจาที่ดี เพราะทำให้สามารถตอบสนองได้ตรงจุด ลดความขัดแย้ง และ สาม ผู้ที่มีทักษะนี้มักสามารถหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ง่ายขึ้น ทักษะที่สอง ทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เหตุผลที่หนึ่ง การพูดอย่างชัดเจน ตรงประเด็น และใช้ถ้อยคำเหมาะสม ทำให้คู่เจรจาเข้าใจง่าย และ สอง รวมถึงการใช้ภาษากายและน้ำเสียงอย่างเหมาะสม เพื่อเสริมความน่าเชื่อถือ ทักษะที่ สาม ทักษะการคิดวิเคราะห์และการวางกลยุทธ์ เหตุผลแรก จำเป็นต้องสามารถประเมินสถานการณ์ ประโยชน์และความเสี่ยง รวมถึงทางเลือกต่างๆ และ สอง ผู้ที่เจรจาเก่งจะรู้ว่าเมื่อใดควรยืดหยุ่น และเมื่อใดควรยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง ทักษะที่ สี่ ทักษะการควบคุมอารมณ์ เหตุผลที่ หนึ่ง การรักษาความสงบแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ช่วยให้การเจรจาไม่บานปลาย และ สอง ถ้าสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี จะสื่อสารได้ดีขึ้น และยังแสดงความเป็นมืออาชีพ และทักษะที่ ห้า ทักษะการสร้างความสัมพันธ์ เหตุผลที่ หนึ่ง การมีความสัมพันธ์ที่ดี สร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือและความไว้วางใจ และ สอง แม้จะมีเป้าหมายต่างกัน แต่ความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้ทั้งสองฝ่ายยินดีเปิดใจรับฟัง
แปด หลักสูตรฝึกอบรมการเจรจาต่อรอง ชื่อหลักสูตร จัดโดยองค์กรใด หลักสูตรในประเทศ การเจรจาต่อรองแบบวินวิน จัดโดย เทด เทรนนิ่ง โค แอล ที ดี วัตถุประสงค์ เข้าใจหลักปรัชญาและรูปแบบของการเจรจา พัฒนาทักษะวิเคราะห์และค้นหาประโยชน์ส่วนรวม ฝึก Acting Listening การสื่อสารเชิงสร้างสรรค์และกลยุทธ์โน้มน้าวเพื่อบรรลุข้อตกลงที่สมดุล กลุ่มเป้าหมาย เหมาะสำหรับผู้บริหาร พนักงานฝ่ายขาย ฝ่ายบริการ จัดซื้อ หรือผู้ที่มีบทบาทด้านการเจรจาในองค์กรทั่วไป ค่าอบรม สามพันเก้าร้อย บาท ต่อวัน ไม่รวมแวต โปรโมชั่น ลงทะเบียน สาม ท่านเหลือ สามพันห้าร้อย บาท สี่ ท่านขึ้นไปเหลือ สามพันสองร้อย บาท ฟรีอาหารว่างกลางวันและเอกสารอบรม หลักสูตรนานาชาติ International Negotiation Practical Skills and Techniques จัดโดย ยูนิต้า วัตถุประสงค์ เสริมทักษะพื้นฐานด้านการเจรจาโดยเน้นการประยุกต์ใช้เทคนิคต่างๆ ฝึกฝนผ่าน ซิมูเลชันออนไลน์เพื่อเข้าใจบริบทและกลยุทธ์ที่ใช้ในการเจรจานานาชาติ กลุ่มเป้าหมาย เจ้าหน้าที่ภาครัฐ บุคลากรธุรกิจ หรือมืออาชีพที่ต้องทำงานกับพาร์ทเนอร์หลายหลายประเทศและสนใจพัฒนาทักษะเจรจาทั้งแบบ บิเลเทอรัล และมัลติลาเทอรัล ค่าอบรมโดยทั่วไปหลักสูตรยูนิต้าคิดค่าลงทะเบียนสูงกว่าโปรแกรมระดับมืออาชีพ เฉลี่ย ยู เอส ดี หนึ่งพันถึงสองพัน เนื่องจากราคาไม่ได้ระบุไว้ในเว็บไซต์ ผู้คนสามารถตรวจสอบได้โดยตรงจากยูนิต้าเพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุด
เก้า สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรอง เหตุการณ์ที่หนึ่ง การเจรจาข้อตกลงการค้าใหม่ระหว่างสหรัฐกับเวียดนาม เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด เวียดนามและสหรัฐจัดการเจรจารอบใหม่ผ่านวิดีโอ โดยเวียดนามขอให้สหรัฐพิจารณาทบทวนภาษีตอบโต้ที่มีผลต่อสินค้าเวียดนาม และเพิ่มโอกาสเข้าถึงตลาด โดยเฉพาะสินค้าส่งออกสำคัญ เป้าหมายของการเจรจาคือการลดอุปสรรคทางภาษี และตกลงกันเรื่องกฎแหล่งกำเนิดสินค้า เพื่อให้เป็นธรรมต่อทั้งสองฝ่ายและเจรจาดำเนินไปด้วยบรรยากาศเป็นมิตรและสร้างสรรค์ เหตุการณ์ที่สอง การเจรจาระหว่างนายกรัฐมนตรีของสองประเทศ เหตุการณ์นี้เป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น ณ ปัจจุบัน คือเหตุการณ์ระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยและนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา ที่กำลังมีข้อพิพาทกันในช่วงนี้ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจนตั้งแต่ในช่วงยุคอาณานิคม และเป็นปัญหามาตลอดจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดได้มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น และทำให้มีทหารฝั่งกัมพูชาหนึ่งนายเสียชีวิต หลังจากเหตุการณ์นี้ได้มีการออกกฎเกณฑ์ กฎระเบียบต่างๆ เพื่อกดดันซึ่งกันและกัน อย่างเช่น การปรับเปลี่ยนเวลาปิดเปิดด่าน และการห้ามการเข้าเขตพื้นที่ การข้ามประเทศของแต่ละประเทศ ห้ามกัมพูชาเข้าไทย และห้ามไทยข้ามไปฝั่งกัมพูชา มีการแบนสินค้าห้ามนำเข้าได้มีการเกิดสงครามเย็นแบบนี้เกิดขึ้นช่วงหนึ่ง จนกระทั่งล่าสุด นายกรัฐมนตรีของฝั่งกัมพูชาได้มีการเปิดคลิปเสียงสนทนาการเจรจาต่อรองระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยและของกัมพูชา โดยที่นายกของไทยนั้นสร้างประเด็นในการสนทนาไว้หลายอย่าง เช่น การบอกว่า ด่านฝั่งเราเป็นฝั่งศัตรู และเรียกนายกรัฐมนตรีของฝั่งกัมพูชาว่าลุงและแทนตัวเองว่าหลาน ได้มีการเสนอให้ฝั่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา เรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยที่ฝั่งตนจะจัดหามาให้ จากโฆษณาที่นายกกล่าวไปนั้นทำให้เกิดความไม่พอใจขึ้นกับสำหรับประชาชนชาวไทย เนื่องจากประชาชนนั้นรู้สึกว่านายกรัฐมนตรีไม่มีความเด็ดขาด ขาดความสามารถ และไม่เหมาะสมต่อการเป็นนายก เหตุการณ์ที่สาม การเจรจาต่อรองธุรกิจขนส่งสีเหลือง เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และได้นำมาทำเป็นซีรีส์ ขออนุญาตยกฉากที่ตัวเอกกำลังต้องการหาทุนเพื่อทำให้บริษัทนั้นอยู่ต่อได้ โดยการหานักลงทุนต่างๆ ซึ่งในตอนนั้นได้ดำเนินไปถึงการติดต่อส่งเมลไปยังนักลงทุนและบริษัทต่างๆ แต่กลับไม่มีบริษัทไหนตอบกลับเมลนั้นมาเลย จากความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาและการทะเลาะกันในที่ทำงาน แต่ในระหว่างที่ทะเลาะกันนั้นได้มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา และได้มีการยื่นข้อเสนอมา แต่ฝั่งตัวเอกนั้นกลับรู้สึกว่าข้อเสนอนั้นไม่เหมาะสม และเสียเปรียบจึงปฏิเสธไป ขออนุญาตสมมุติตัวเงิน เช่น เสนอขายไว้ที่หุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ล้าน แต่สายโทรศัพท์ที่ขอมานั้นขอหุ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ล้าน หลังจากที่ได้วางสาย ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งโทรเข้ามา ซึ่งสายนี้บอกว่ามีความสนใจและต้องการเจรจา โดยที่ให้ฝั่งตัวเอกนั้นรีบไปหาที่สนามบิน โดยมีเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนเครื่องเทคออฟ โดยที่ฝั่งพระเอกนั้นก็ไม่ได้ฟังข้อเสนอใดๆก่อน และรีบไปหานักลงทุนนั้น ซึ่งไปไม่ทันเวลาสายเจ็ดนาที แต่นักลงทุนคนนั้นก็ยังคงนั่งคอยอยู่ที่ล็อบบี้หน้าประตูทางเข้า ฝั่งตัวเอกจึงได้รีบวิ่งเข้าไปและพร้อมอธิบายรายละเอียดของธุรกิจ และชี้แจงข้อเสนอ ซึ่งนักธุรกิจสาวก็ไม่ได้ฟังอะไร กลับพูดข้อเสนอของตนเองสวนขึ้นมา พร้อมจ่าย สามสิบ ล้าน แต่ขอหุ้นทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีกว่าข้อเสนอแรก ทำให้ตัวเอกนั้นคิดหนัก แต่เพื่อนพระเอกนั้นกลับมองว่าเป็นข้อเสนอที่ดี และอีกคนนึงกลับมองว่าเป็นข้อเสนอที่ไม่ควร พระเอกยืนนิ่งไปชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นเงยหน้าขึ้นมามองนักธุรกิจสาวคนนั้น พร้อมกับปฏิเสธข้อเสนอนี้ไป จากมุมมองนี้อาจเห็นว่าข้อเสนอที่ได้รับมานั้น ฝั่งตนนั้นเสียเปรียบ แต่หากว่าตัวเอกนั้นมองว่าตัวเองนั้นไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว และไม่สามารถหาวิธีใดใดๆได้ ที่จะช่วยบริษัทได้ ก็เลือกรับทันที แต่พระเอกกลับมองว่าเขายังมีทางเลือกอื่น และเชื่อมั่นในศักยภาพของบริษัทตัวเอง ว่ายังสามารถหาข้อตกลงที่ทัดเทียมได้ดีกว่านี้ สิบ ความคาดหวังที่มีต่อวิชาการเจรจาต่อรอง สิ่งที่คาดหวังจากวิชานี้ หนูมีความคิด ความคาดหวังว่าจะได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการต่อรอง วิธีการเจรจาที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการต่อรองให้สำเร็จมากขึ้น แม้แต่จะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยหรือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่หนูเชื่อว่าความสำเร็จในการเจรจาในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือการพูดเก่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเข้าใจในกลยุทธ์ การเตรียมตัวล่วงหน้า และความสามารถในการวิเคราะห์คู่เจรจาได้อย่างลึกซึ้ง หนูอยากเรียนรู้ว่าการเจรจาไม่ใช่แค่การพูดให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เป็นการกระบวนการที่ต้องอาศัยทักษะหลายด้าน ทั้งการฟังอย่างตั้งใจ การจับประเด็น การควบคุมอารมณ์ รวมถึงการสร้างความไว้ใจให้เกิดขึ้นระหว่างคู่เจรจา ซึ่งล้วนแต่เป็นทักษะที่นำมาใช้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะฐานะนักเรียน นักศึกษา หรืออนาคตเมื่อเข้าสู่การทำงานในองค์กร อีกสิ่งหนึ่งที่หนูคาดหวังคือ อยากเข้าใจหลักคิดเบื้องหลังการเจรจา เช่น การสร้างทางเลือก การกำหนดเป้าหมายขั้นต่ำ และการหาทางออกแบบวินวิน ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้หนูสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น ในสถานการณ์ที่มีความกดดัน หรือผลประโยชน์ที่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังหวังว่าวิชานี้จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ต้องมีการต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นการพูดกับเพื่อนร่วมงาน การเจรจาในระดับธุรกิจ หรือแม้แต่การจัดการปัญหาในชีวิตประจำวัน หนูอยากใช้โอกาสในห้องเรียนฝึกฝนทักษะนี้ให้มากที่สุด ทั้งจากกิจกรรมจำลองเหตุการณ์ การวิเคราะห์กรณีศึกษา หรือการแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนๆ เพื่อให้เห็นมุมมองที่หลากหลายและนำไปปรับใช้กับตัวเองได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายหนูขอหวังว่าวิชานี้จะไม่ใช่เพียงการเรียนเพื่อสอบหรือได้เกรดดีเท่านั้น แต่เป็นพื้นฐานที่สำคัญช่วยพัฒนาทักษะและการสื่อสาร การวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งจะติดตัวไปในระยะยาว และมีประโยชน์ทั้งในชีวิตส่วนตัวและในชีวิตการทำงานในอนาคต
สมาชิกในกลุ่มมีด้วยกันทั้งหมด ห้า คน ดังนี้ หนึ่ง นางสาวชนัญชิดา สายสุวรรณ ปจทหกหกทับหนึ่ง เลขที่สิบเอ็ด สอง นางสาวนิกรยา แก้วเอี่ยม ปจทหกหกทับหนึ่ง เลขที่สิบสอง สาม นางสาวกมลชนก สอนพราหมณ์ ปจทหกหกทับหนึ่ง เลขที่สิบสาม สี่ นางสาวจุฑามาศ โภชนาหาร ปจทหกหกทับหนึ่ง เลขที่สิบสี่ ห้า นางสาวดวงใจ ประดิษฐ์สุวรรณ ปจทหกหกทับหนึ่ง เลขที่สิบห้า